สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พี่น้องป้องปาย มื้อนี้มาพบมาพ้อกันอีกแล้วเด้อจ้า มื้อวานนี้ฮู้บ่กินหยัง มื้อวานนี้กินมาม่าเผ็ดกับน้องซูซานา เบ้ย ซูซานากินเก่งขนาดแม่นบ่ <laughs> กินเผ็ด กินเก่งขนาดจ้านะ ครั้งแรกเนี่ย โอ้ย บ่อยากพากย์เด้อพี่น้องลูกสาวหล่า มื้อนี้หมีบ้านไร่มาหยังวะติ สิมากินหมากทุเรียนแช่แข็งให้เบิ่งจ้ะพี่น้อง เอาเบิ่งดู นี่ ทุเรียนแช่แข็งค่ะ นี่ โชว์ให้พี่น้องเบิ่ง นี่ ทุเรียนแช่แข็งพี่น้อง ซื้อมามื้อวานนี่สดๆ จ้ะ ซื้อมาเมื่อวาน ไปร้านเวียดนามจ้ะ ก็เลยซื้อมาทดสอบเบิ่ง พี่น้องฮู้ว่าเท่าใดนี่พี่น้อง แช่แข็ง เท่าใดล่ะ 20 ยูโรแหมพี่น้องนี่แหม นี่แหม สองชิ้น 4 ขีดแหมพี่น้อง 20 ยูโรประมาณไหน ประมาณ 700 กว่าจ้ะพี่น้อง 700 กว่าบาท บ้านเฮา นี่พี่น้อง นี่ 700 กว่าได้แค่นี้ละจ้ะ <laughs> 700 กว่าได้แค่นี้แหละ ซูซาน่าชิมไหม ซูซาน่ากินไหมลูก กินกับแม่ไหม ไม่กินใช่ไหม โอเค ไม่กินแล้ว แม่หวาน แม่หวานหมูผู้เดียวเลย พี่น้องจังใดก็อย่าให้บาปเด้อจ้ะเด้อ พี่น้องเด้อ จะสิมาว่ากินอ่างกันเด้อพี่น้อง ชิมก่อน สุดยอดพี่น้อง หอมหวาน หมีบ้านไร่แช่แข็ง ไปซื้อที่เขาแช่แข็งไว้จ้ะ แล้วก็เอาออกมาละลายเนาะจ้ะเนาะ ให้มันละลาย หอมหวานพี่น้อง หอมหวานขนาดนี้
ทำไมเป็นไง
ซูซาน่ากินไหม ไม่อะลูก
ให้เสร็จ
ซูซาน่าบอกเหม็นพะนะพี่น้อง ลูกก็บอกว่าเหม็นพะนะ โอ้ยหาย อย่าให้บาปเด้อพี่น้อง ผู้ใดบ่กินก็ขอโทษขออภัยนะจ๊ะ ผู้ลางคนเพิ่นบ่กินนี่แล้วเพิ่นว่ามันเหม็นเนาะจ้ะเนาะ แต่หมีบ้านไร่นี่มักอยู่จ้ะ ก็แม่นเป็นผ่าออกสดๆ ก็สิ เนื้อกำลังดีจ้ะ แต่อันนี้เพิ่นแช่แข็งไว้มันก็สิอยากไอ้เละจักหน่อยเนาะจ้ะเนาะ วันนี้ซูซาน่ากินแอปเปิ้ล หวานมันเย็นๆ พี่น้อง หวานมันแล้วก็เย็นๆ เพราะว่ามันเพิ่งละลายจ้ะ เพิ่งละลายแล้วมันก็สิเย็นๆ เนี่ยจักหน่อย อร่อย อยู่บ้านเฮาแพงบ่จ้ะ เดี๋ยวนี้พี่น้อง โลละเท่าใดบุนี่ บ้านเฮา เดี๋ยวนี้อยู่ Finland ก็สิประมาณโลละเท่าใดล่ะ 1,000 กว่า 2,000 นี่แหละจ้ะ 1,000 กว่าบาท 2,000 ประมาณ 2,000 เกือบ 2,000 บ่ถึง 2,000 ดอก เพราะว่าค่าเงินมันบ่หลาย หวานมันพี่น้อง สุดยอด สุดยอดเลย ของมัก ของมักจ้ะ บ่สุภาพก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ พี่น้องจ้ะ 4 ขีดพี่น้อง กินก็กินยามมื้อแลงซ้ำบัดนี้ เดี๋ยวนี้ 6 โมง 6 โมง 16 นาทีแล้วจ้ะ อยู่เมืองไทยก็สิประมาณทุ่ม 2 ทุ่ม 3 ทุ่ม 4 ทุ่ม 5 ทุ่ม
Minä sivu omena.
4 ขีดกินผู้เดียวพี่น้อง โอ้ย เบาหวานสิบ่ขึ้นซะบ่ น้ำตาลในเลือดอีแม่สิบ่ขึ้นตัวสุสนะ
Ja.
นะขึ้นไหม
Ja.
ของมักเนาะ ของมักแม่จ้ะพี่น้อง แซ่บ ไปเอาอะไรลูก
Nei, jeg
พอแล้วเหรอลูก กินให้มันเบิดนี่แหละจ้ะพี่น้อง ไปสิบ่จ่งไว้ จ่งไว้เดี๋ยวมันสิเป็นกลิ่นในตู้เย็นนะ กินแล้วก็สิเอาถิ่มเลยเม็ดนะ กินหมดแล้ว ไปไหนลูก
Minä jaksa syödä paljon.
ไม่อยากสัว โอเค ไปแล้วพี่น้อง ลูกสาวหล่า ว่ากินบ่ได้แล้วค่ะ อิ่มแล้วพะนะ ลูกสาวก็ได้ กินหมากแอปเปิ้ล วันไปร้านเวียดนามมานี่ มาจะว่าสิรีวิวของกะ ว่าสิถ่ายวิดีโอมาให้เบิ่งก็คนก็หลายจ้ะ คนหลายก็เลยบ่อยากถ่าย ร้านมันก็บ่ใหญ่เนาะ ร้านมันน้อยๆ มันแออัด ไปถ่ายเอาผู้ลางคนเพิ่นก็บ่มักให้ถ่ายเนาะจ้ะเนาะ แซ่บจ้ะพี่น้อง สุดยอดเลย หวานหอมมัน หวานมันกรอบอร่อย ไผอยากก็ไปซื้อมากินเด้อพี่น้อง อยากก็กินโลดจ้ะ บ่ต้องแพงไว้ เงินเฮาหามาเฮาก็ต้องซื้อกินเนาะพี่น้องเนาะ กินไปเลย หมดแล้วจ้า คลิปนี้บ่มีหยังหลายเนาะจ้ะเนาะพี่น้องเนาะ ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้ะพี่น้องที่ให้การติดตาม กดไลค์ กดซับสไครบ์ ติดตามให้กำลังใจหมีบ้านไร่มาตลอดเด้อจ้ะเด้อ ช่วงนี้อาจจะตอบคอมเมนต์หรือว่าตอบกลับช้าแหน่จักหน่อยเด้อจ้ะเด้อ แต่ก็สิไปเยี่ยมไปยามทุกบ้านทุกนี่แหละจ้ะเด้อจ้ะเด้อ ไปเยี่ยมไปยามกันเนาะ เนาะจ้ะเนาะ ขอบคุณหลายๆ จ้าที่ติดตามหมีบ้านไร่มาตลอด ให้กำลังแรงใจกันสู่ผู้สู่คนเนาะจ้ะเนาะ ขอบคุณหลายๆ จ้า คลิปนี้บ่มีหยังหลาย แค่นี้จ้า สวัสดีจ้า